เดี๋ยวเราจะมารีวิวการใช้ยาง hankook นะครับ นี่ครับ ของผมใช้ยาง hankook 265ครับผม 265/70 R16 ครับอัลลอยขอบ16 hankook dynapro at2 Xtreme ครับ ยางรุ่นนี้ก็จะ เป็น generation ที่3ครับผม เป็นยาง generation ที่3ของรุ่นนี้นะครับ ยางปี 2025 ครับผม เดี๋ยวมารีวิวกันครับว่า นี่เพิ่งเดินทางกลับต่างจังหวัดมาครับผม เดินทางกลับต่างจังหวัดมา ครับดอกยาง เดินทางกลับสารคามมาแล้วก็ไปอุบลแล้วก็ กลับมาที่กรุงเทพนะครับ แต่ก่อนก็ใช้ยี่ห้อ มากับรถนี่จะเป็น บิสโตนนะครับ แล้วก็ผมไปเปลี่ยนเนี่ยจะเป็น ยางอพอลโล น่าจะเป็นสัญชาติอินเดียนะครับ แล้วก็เลยไปศึกษาดูว่า ยางยี่ห้อ hankook เนี่ยมันเป็นยังไงครับ แล้วก็ทางร้านยางเขาก็แนะนำมาด้วย ก็เลยลองเปลี่ยนลองดูครับเดินทางเพิ่งกลับจากต่างจังหวัดครับช่วงเทศกาลสงกรานต์ อันนี้จะเป็นยาง 265/70 R16 ครับ 265/70 ขอบ 16 hankook dynapro at2 Xtreme เป็น generation ที่ 3 ของยางรุ่นนี้ครับผมเป็นยางสัญชาติเกาหลีนะครับ แต่ผลิตที่ Made in Indonesia ครับผม รีวิวหลังการใช้ยางนะครับ เพิ่งเดินทางกลับต่างจังหวัดมา ให้ความรู้สึกแบบ เงียบมากครับ ไอ้นุ่มมากครับนุ่มนุ่มแล้วก็ ยางนุ่มครับ แต่ว่าเงียบไหมก็คือ มันก็ต้องมีเสียงเป็นธรรมดาครับ แต่ก็ไม่ได้ดังมากครับเสียงก็ปกติครับ อันนี้มันจะแบบ นุ่มนวลครับผมยาง แก้มยางมันจะนิ่มๆครับ แก้มยางไม่แข็งครับแก้มยางนิ่มๆแต่มันก็จะไม่ย้วยนะครับผมเติมลม เพิ่มไปอีก3 ปอนด์ครับ จากโรงงานเขาให้เติมประมาณสักข้างหน้าประมาณสัก28ข้างหลัง41ผมก็บวกไปอีก3 ปอนด์ ยางนุ่มมากครับ ยางแบบ เวลาเราขับผ่านถนนนะครับผม ที่จะมีเส้นจราจรขาวๆตัดบนถนนนะครับ เส้นปะ เส้นขาวๆที่มันตัดอยู่ตรงถนนนะครับ ไม่รู้สึกเลยครับ นิ่มนิ่มมาก นิ่มแต่ก็เงียบก็คือเงียบไหมก็คือประมาณหนึ่งครับ ก็ไม่ได้ดังมากมาย แฟนผมนั่งตรงแคบไปนี่ไม่รู้สึกเลยครับ มันนิ่มมาก ก็คือนั่งตรงแคบไปก็ไม่รู้สึกอะไรเลย เวลาขับ ผ่านเส้นป่านะครับพี่ ขับผ่านเส้นป่าบนถนน ไม่รู้สึกเลยครับ ยาง hankook dynapro at2 Xtreme ยางปี 2025 นี่นะครับ อันนี้จะเป็น generation ที่ 3 ของรุ่นนี้นะครับ AT2 เนี่ย แล้วก็ค่าตัวไม่แพงครับ ราคาค่าตัวไม่แพงนี่ครับดอกยาง ราคาค่าตัว4เส้นอยู่ที่ 12,000 ครับ 12,600 ก็ตกประมาณเส้นละ 3,150 บาท ใช้ดีครับผม ผมลองใช้ดูเดี๋ยว เพิ่งเปลี่ยนมาครับ เดี๋ยวพอใช้ไปสักพักเดี๋ยวมารีวิวใหม่ครับ แต่ว่า ใช้เดินทางกลับต่างจังหวัดก็คือประทับใจครับ นุ่มแล้วก็นิ่มมาก แฟนผมภรรยาผมนั่งตรงแคบนี้ไม่รู้สึกเลยครับ ไม่รู้สึกเลย เหมือนนั่งรถเก๋งเหมือนนั่งรถเก๋งเลยครับ feel แบบเหมือนนั่งรถเก๋งครับยาง รู้สึกได้เลยครับ แต่ถ้าว่าเงียบไหมก็คือก็เสียงปกติครับ ไม่ได้เงียบมากแล้วก็ไม่ดังมากครับ ถ้าจะบอกว่าไม่มีเสียงเลยมันก็ไม่ใช่ครับยาง มันก็ต้องมีเสียงบ้างเนี่ยครับ ดอกยางจะเป็นอย่างนี้ครับ ดอกยางจะเป็นลึกครับ รีดน้ำ ร่องยางจะลึกๆครับ นี่ครับ ร่องยางลึกมาก เป็นยางสัญชาติเกาหลีครับลองผมเพิ่งเคยเปลี่ยนครับ ไม่เคยใช้ยางยี่ห้อนี้ครับ ยาง hankook นี้ไม่เคยใช้เลย ครั้งแรกครับ เพราะว่าเพิ่งถอดไอ้ ตัวไอ้อพอลโล เพิ่งถอดยี่ห้ออพอลโลยางอินเดียออกไปครับเราใช้ hankook เลย มารีวิวการใช้ยาง hankook นะครับ เพื่อนๆสนใจก็ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพง จับต้องได้ เนี่ยแก้มยาง เนี่ยลายยางข้างหน้า จะเป็นประมาณนี้ครับ ร่องยางลึกครับ ร่องยางลึก ก็จะประมาณนี้ครับ จะรีดน้ำไม่ดีครับ คือยาง เขาผลิตให้มันเบาครับเขาผลิตให้มันเบาขึ้นรุ่นนี้ ก็คือไม่กินน้ำมันครับผลิตให้เบาขึ้น เป็นยางใหญ่แต่ เขาจะผลิตให้มันเบา ไม่กินน้ำมันครับ นี่ครับ Hankook dynapro at2 Xtreme เป็นยาง generation ที่ 3 ของ รุ่นนี้ครับผม ใช้ได้ทุกสภาพถนนนะครับ เป็นหิมะเป็นถนนธรรมดาบ้านเราได้หมด ทะเลทรายอะไรได้หมดครับเนี่ย นี่ครับเพิ่งเปลี่ยนแล้วก็เดินทางกลับต่างจังหวัดมา ยางปี 2025 ครับ 265 ยาง 265 นะครับ 265/70 R16 ครับผม นี่ครับยางปี 2025 สัปดาห์ที่ 3 ก็ประมาณเดือนปลายเดือนมกรา เนี่ย แม็กขอบ 16 ครับ แล้วก็ทับ 70 265/2 265/70 R16 นี่ครับ นุ่มนิ่ม นุ่มมากครับยางรุ่นนี้ แล้วก็ ราคาค่าตัวไม่แพงด้วย 4 เส้นอยู่ 12,600 ครับ ตกเส้นละประมาณ 3,150 นี่ครับมารีวิวหลังการใช้ยาง Hankook ครับ เดี๋ยวลองใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วมารีวิวใหม่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ